อ่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้พามาหา
กบ
กบค่ะ ลงทงลงเท้านี่ หากบ
หมานอยู่ด้วยครับวันนี้ได้กบเท่าไหร่กี่ตัวนะ
วันนี้
หกหกตัว
ได้หกตัวค่ะ
ครับไปดู
มันมานอยู่ค่ะ
ครับไปดูความหมานของเราครับวันนี้
ไปดูความหมานวันนี
ไปดูตัวใหญ่ด้วยครับวันนี้
้
ตัวแรกของผมวันนี้นะครับกบหมอบครับ เกือบจับไม่ทันครับ เกื <laughs> อบกระโดดลงสระก่อนครับวันนี้
มันมานค่ะสองตัวแล้ว
อืม คนนี้ได้สองตัวแล้วครับมาก่อนผมครับผมมัวไปเก็บขี้ยางอยู่ครับ
เออ
กบไงตัวแรกของผมวันนี้ครับ นี่ครับ เห็นรอยมัน มาอยู่ครับแล้วก็เนี่ยมันทำไงไว้ครับ ตัวที่สองของผมวันนี้นะครับทันคนมาก่อนแล้วครับ
ทันคนค่ะ ทันแล้วค่ะตีเสมอแล้วค่ะ ตีเสมอของจริงหรือเปล่า
อันนี้ ของจริงเห็นแล้วนะ
ของจริงหรือเปล่า
โอ้ตัวใหญ่ด้วยครับโอ้โห ตัวใหญ่มากเลยครับ
อุ้ย
นี่ครับตัวนี้ตัวใหญ่มากเลยครับ อ่ะจับเลยจับเลยแล้วเดี๋ยวมันจะกระโดดแล้ว
ไม่กระโดดหรอกค่ะอุ้ย
โอ้โห
อือ
ตัวมันเริ่มเลยครับ
อุ้ย
โอ้ย
อุ้ยแม่พ่อพ่อแม่
อุ้ยอย่างกับเด็กทารกครับ
อุ้ ย
ดูครับตัวเบอเริ่มเลยครับ
ดู
ดูรอยมันอยู่ครับเองลองล้วงล้วงรอยดูสิหูเอามือล้วงเข้าไปได้เลยครับดูครับ
ใหญ่กว่ามืออีก
ดูครับ นี่ครับโอ้ เดี๋ยวเทียบกับหน้าคนดูสิตัวใหญ่มากเลยครับตัวนี้
จับเอวมันไม่ได้มันไม่มีเอว
เออเออง่าไม่มีเอวนุตมาทายนู่นนี่นี่น้องมุ้ย
ไม่มีเอว
หมดแต่ดูตัวใหญ่ตัวเล็กหลุดหมดครับ
ก็บ้าเก่งถุย
ก็บ้า เอ็มดานำนองไง นี่นี่นี่ นี่นี่เอ็มมามือนี่ เนาได้อันนี้นี่เนาให้ หมดแต่ดูตัวใหญ่ครับตัวเล็กหลุดหมดครับ
มัน กระโดดตัวเดียวเอง
นี่ไงกระโดดทั้งหมดเลยแต่จับได้ทั้งหมด
บอก
โอ้หมดแต่ดูตัวใหญ่ครับ นี่ครับใหญ่จริงๆดูครับ
ตั้งแต่หามา
โอ้โหดูครับ
กบยักษ์
ดูมือครับเทียบกับมือผมครับ
กบยักษ์กบยักษ์โอ้ยอลังการ
เกือบโลมั้งครับนี่ อันนี้ไม่รู้ไงกบหรือไงปูครับน่าจะไงปูครับ ไงปูจริงๆด้วยครับ เนี่ยปูทำไงรูลึกลึกครับขุดไม่ถึงแน่นอนครับ เจอไงสองไงติดกันตรงนี้ครับไม่รู้ว่าอันเดียวกันมันทำทะลุหากันหรือเปล่าครับหรือว่าสองกบสองตัวครับมาดูกันครับ นะ นี่
ดูกันนะคะ ใส่ตัวเดียวนั่นแหละ
ใส่ตัวเดียวโอ้โหตัวเริ่มเลยครับ
โอ้โหตัวใหญ่ตัว
น่าจะตัวเดียวครับเพราะตัวใหญ่มากครับ
ตัวเดียวค่ะ
นี่ครับ ช่วยถ่ายรูปสัน
ลงนูไปโซไปเนาะเอาเลยเนาะ
เอาละ ตัวเดียวครับไม่ใช่สองตัวครับ
นี
นี่ครับตัวใหญ่เหมือนกันครับเนี่ยมีแต่ไซส์สวยๆเลยครับวันนี้
่
ตัวที่เท่าไหร่ตัวที่ห้าของวันนี้ครับ
ตัวที่ห้าโอ้
โอ้เยี่ยม
โอ้โห เยี่ยวทีนี่ชุ่มเลยโอ้โห ใส่เอานี่กระมัดไว้ข้างใน
อืม ตัวที่ห้าของวันนี้ครับ
ตัวที่ห้าของวันนี้มันหมานค่ะถือว่าหมานนะคะมีแต่ตัวใหญ่ๆค่ะ
นั่งแล้วครับ
นั่งแล้วเหนื่อยแล้วค่ะ วันนี้เหนื่อยมากเลย นี่ตรงๆค่ะ ห้าตัวแต่
ห้าตัวแต่คุยฟางเกือบสองไร่ครับ
ตัวค่ะแต่กบ
อือหือ ดูครับ
กบ
ไซส์สวยๆทั้งนั้นเลยครับดูครับ ดูตัวนั้นครับ ดูครับตัวอื่นเท่าขามันครับดู ตัวเบอเริ่มเลยครับ เขียดโมก็ร้ายหลายนะครับแต่ว่าจับมันไม่เคยทันครับเพิ่งได้ตัวนี้ตัวเดียว <laughs> เพิ่งจับทันตัวแรกของปีนี้ครับ <laughs> ตัวที่หกของวันนี้ครับกบหมอบครับ ทันกันแล้วครับได้คนละสามตัวครับ นี่ครับได้กบหมอบ ตัวไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่ครับ ไซส์กำลังสวยครับผม ได้หกตัวแล้วครับวันนี้
มันมานนะถือว่าหมานค่ะ
ถือว่ามานะครับ
<laughs> ใครเมียน้อย ถือว่ามาแล้วนะคะ ได้ใหญ่สองตัวก็กิโลหนึ่งแล้วนะจ๊ะ โอ้มีตัวเกิด
เดี๋ยวเราจะลองชั่งกันตัวใหญ่ดูครับว่าน้ำหนักเท่าไหร่ครับ
มันก็ลดระยะห้องไป
อยู่ไหม <laughs> ถุง
จะอยู่ไหมถุงอ่ะ ที่ทำเร็วแต่
อยู่อยู่แหละอยู่แหละ เดี๋ยว
อืมอืมชาเรียแน่นอน
มันจะเตอยู่
<laughs> ตัวใหญ่มาก
อ่ะถือก่อนแป๊บหนึ่ง
ตัวใหญ่มากค่ะ
จับไว้ก่อน
เลย
อืม โอ้เกือบครึ่งโลครับ สี่ขีดห้าสิบ สี่ขีดครึ่งครับตัวนี้ตัวเดียวครับ
หลังรวมต้องเอาได้กิโลกว่ามั้งนะ
เดี๋ยวใส่ไอ้นั้นเข้าไปแล้วช่างรวมที่ได้ได้ถึงโลไหมวันนี้
โอ้โหตอนนั้นนี่บนที่ร้อยน้องเล่าเลย
หนึ่งโล หนึ่งโลพอดีเป๊ะครับหนึ่งโลยี่สิบห้ากรัมครับ
มันหมานด้วยจ้าถือว่าหมานนะคะ คุ้มแล้วได้ตัวใหญ่ สองตัวก็คุ้มแล้วจ้ะ
หมานอยู่ด้วยครับวันนี้
หมานอยู่ด้วยจ้า
ขอบคุณทุกการรับชมนะครับทุกไลค์ทุกเม้นท์ทุกแชร์นะครับทุกๆการติดตามนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามให้ช่องน้อยๆของพวกเราด้วยนะครับขอบคุณครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับ คลิปนี้ไปก่อนแล้วครับสวัสดีครับผม